Robux หมดร้านนี้เลยSaladBux บริการกดผลปีศาจและ game pass rate 10และบริการเติม Robux rate 5สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคนผึ้งเท่านั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเลยนะครับคำเตือนของเขาก็คือต้องเป็นผึ้งเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในเขตนี้ได้ถ้าไม่ใช่ผึ้งเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับว่าผึ้งรังนี้นะครับจะดุขนาดไหนนะครับเข้าไปเพื่อจะมา โอ้ยเข้าไปนิดเดียวนะครับออกมาต่อยถึง3ตัวเลยนะครับทุกคนนี่ก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าอันตรายเลยนะครับถ้าเราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรจะไปยุ่งโอ้โหนี่ผึ้งอะไรเนี่ยโอ้ทำไมตูดแหลมขนาดนี้เนี่ยน่ากลัวจริงๆเลยนี่นะครับผึ้งที่โหดโอ้โหสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับในโลกพ่อมดนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำแกล้งคนกันนะครับ วิธีแกล้งคนเนี่ยเราจะเอาคนเนี่ยไปอยู่ในรังผึ้งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีแกล้งกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอแปลงเป็นผึ้งก่อนนะครับ เราต้องกลมกลืนกับผึ้งนะครับเราต้องเป็นพวกเดียวกับผึ้งนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเอาตัวผึ้งตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปในนั้นได้นะครับทุกคนโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับแล้วก็กินน้ำยาที่เราจะกลายเป็นผึ้งไปเลยหลังจากนั้นนะทุกคนให้ทุกคนนะครับเอาปืนแล้วก็ผ้าคลุมฮีโร่มานะครับใส่เข้าไปเลยผ้าคลุมฮีโร่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น item นะครับปืนเคลื่อนย้ายวัตถุทุกคนเราจะเคลื่อนย้ายคนนะครับเข้าไปอยู่ในรังผึ้งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแกล้งคนกันนะครับสูตรนี้เนี่ยจะแกล้งคนได้เฉพาะคนที่ขี้สงสัยใครที่แบบว่าขี้สงสัยเนี่ยว่าไอ้เจ้าหลุมเขียวๆนั้นมันคืออะไรอ่ะนะครับเขาจะเดินไปเหยียบนะครับปืนนี้เนี่ยถ้าเรายิงไปแล้วมันจะเป็นหลุมเขียวๆนะครับมันจะเป็นแบบว่าปืนเคลื่อนย้ายวัตถุนะเดี๋ยวเราจะมายิงในนี้กันนะครับมายิงในรังผึ้งเลยนะครับนี่เลยทุกคนมายิงข้างในนี้เลยนะครับบอกเลยว่าถ้าเข้ามาเนี่ยยังไงก็ตายนะครับเราจะยิงใส่หน้านี่เลยนะครับราชนีผึ้งเลยใครที่วาร์ปเข้ามาในนี้เนี่ยปุ๊บมาเจอราชนีผึ้งแบบนี้นะครับรับรองนะครับตกใจหัวใจวายแน่นอนนะครับโดนผึ้งต่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป วางไว้กลางเมืองแล้วกันใครที่ขี้สงสัยเนี่ยจะโดนเราแกล้งในวันนี้นะครับ ใครที่เป็นคนขี้สงสัยนะครับว่าเอ้ยนี่มันอะไรกันน่ะแล้วลองมาเหยียบตรงนี้ดูนะครับ เขาจะวาร์ปไปตรงผึ้งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยทุกคน แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าใครจะโดนผึ้งต่อยเป็นคนแรกนะครับเฮ้ยมีแล้วมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเลยนะครับโดนผึ้งต่อยร่างแตกเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแอบส่องดูนะครับว่ามีใครเดินไปตรงกลางไหมไม่มีเลยทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเดินมาตรงกลางเลยเหรอเอาล่ะทุกคนนะครับแผนของเราเนี่ยดูเหมือนว่าไม่มีใครตกหลุมพรางเราเลยนะครับมีคนตกหลุมพรางแค่คนเดียวเองอ่ะเอาเขาไปตกเหวกันดีกว่าทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอแปลงเป็นซูเปอร์แมนก่อนละกันเอาล่ะทุกคนนะครับผมจะยิงไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ เรายิงไว้ตรงนี้แล้วเราก็ มาดูกันนะครับว่าใครจะตกหลุมพรางเรานะครับครั้งที่2นะครับหลุมพรางเราไว้ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวลองวาร์ปดูก่อนนะครับ ใช่ด้วยนะครับ นี่นะครับลองวาร์ปดูเรียบร้อยนะครับเราทำกับดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยรอคนตกโอ้ยมีกบตก <laughs> มีกบตกลงไปทุกคนโอ้ยมีกบตกหลุมพรางเรานะครับโอ้โหสุดยอดเลยเอ้ยมีคนมาอีกแล้วโอ้โห ตกหลุมดำเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะฮะโอเคทุกคนรอบนี้เนี่ยมีคนตกหลุมพรางถึง2คนเลยนะครับเราจะเคลื่อนย้ายเขาไปที่ไหนต่อดีทุกคนนะครับพาคนในเซิร์ฟเนี่ยไปตะลุยนะครับตะลุยประจนภัยนะครับเอาล่ะทุกคนนะครับถ้าเป็นทุกคนเนี่ยอยากจะปล่อยเพื่อนๆในเซิร์ฟกันตรงไหนส่วนผมเนี่ยผมจะพาเขาไปตกเหวอีกแล้วกันนะครับเพื่อความตื่นเต้นตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูคนไหลลงจากเหวแน่นอนนะครับถ้าใครไม่ได้ทำน้ำยาบินไว้นี่ถ้าวับเข้ามาในจุดเขียวๆนี่ตกเหวแน่ๆเรามาล่อคนมาแถวนี้ดีกว่าทุกคน ล่อคนนะครับ ดูนี้มาไหมใครจะตามมาไหมเอาละไม่มีใครมาเลยเหรอ เข้ามาในนี่สิถ้าแน่จริงนะไม่มีใครมาอย่างนี้เราต้องบังคับโดยการยิงใส่เขาไปเลยนะครับโอ้ยตกแล้วตกแล้ว <laughs> เฮ้ยทุกคนนะครับถ้าเราวางแกล้งเขาไว้ตรงกลางตรงนี้เนี่ยเวลาเขาเกิดมาเนี่ยนะครับ แล้วเขาจะเกิดตายเกิดตายเลยเว้ยก็คือเกิดไม่ได้เลยต้องย้ายเซิร์ฟหนีเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจริงไหมนะผมจะไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเขามาตรงกลางที่เขาเกิดเนี่ยเขาจะตายเกิดตายเกิดเรื่อยๆเลยนะครับนี่เลยเห็นปะแน่ตายตายเสร็จแล้วนะครับเขาเกิดมาเขาก็ยังโดนต่อนะครับ เขาน่าจะเกิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไหมนะครับนี่นะครับโอ้โห ทุกคนแกล้งแบบนี้คือแกล้งแบบไม่ต้องเล่นเลยนะครับสุดๆไปเลยนะครับใครที่โดนแกล้งนี่คือน่าสงสารมากนะครับเขาค้างเลยอ่ะพอแล้วพอแล้วทุกคนอย่าไปแกล้งคนนี้เลยนะครับคนนี้เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเราจะทำแบบตายเกิดตายเกิดแบบนี้ได้น่าสงสารนะครับถ้าเราไปแกล้งผู้เล่นใหม่มากๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่เล่นเกม Wacky Wizards เอานะครับทุกคนก็ดูคนด้วยนะครับว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าที่เราจะแกล้งอ่ะทุกคนนะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาแกล้งคนแค่นี้พอแล้วกันนะทุกคนซอฟๆไปก่อนนะครับก็ปืนเคลื่อนย้ายวัตถุเนี่ยก็มีประมาณนี้นะทุกคนใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับก็ใช้ผ้าคลุมฮีโร่กับปืนนะครับ ก็เอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับคนที่มีผ้าคลุมฮีโร่นะครับ ก็สนุกดีนะทุกคนนะครับเอ้ยเดี๋ยวเราลองแกล้งมาวินนี่มาวินนี่ warp ได้ไหม ไม่น่าได้นะคิดว่า ลองแกล้งมาวินไม่ได้เอาล่ะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบการแกล้งคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะปืนนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะครับไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ